ครับสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็ อ่าขึ้นประจำการคันนี้นะครับ หลายๆเที่ยวแหละสี่ห้าเที่ยวแล้ว อืม เที่ยวนี้ก็มาเป่าหน้างานนะครับ หน้างานนี้เป็นหน้างานที่สองของผมนะครับนี่รอเป่านะครับ ต่อตัวแรงตัวแรงกำลังเป่าอยู่นะครับเห็นไหม สามเก้าศูนย์นะครับพี่ใหญ่นะครับ เดี๋ยวออโต้นี่คนขับชื่อพี่โยนะครับนี่กำลังส่งงาน นี่เป็นเป่ารอบที่สองนะครับ ปกติก็เป่าสองรอบนะครับ ถ้ามาหน้างาน นี่เป่าพูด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  นี่ผมรอเป่านะ อันนี้เป็นงานทำถนนนะครับผม อู้คนไงมาหาเขา เลยวะ นี่นี่ไงคันนี้จะเป็นสามเก้าศูนย์นะครับ คันคู่กันกับน้าเสกทรายเหาะนะครับ นี่คันนี้ อันนี้เป่ารอบสองนะครับ คือรอบสุดท้ายนะครับ คันรถโรยนั่นใส่ได้สามสิบกว่าตันนะครับสามสิบสองตัน ถ้าเป็นหัวรถก๊าซนี่ใส่เป่าได้ครั้งเดียว ครั้งเดียวหมดเลยนะครับ อันนี้รถน้ำมัน ใส่ของมาก็ประมาณสามสิบสามตันสองถึงสามร้อยนะครับคันนี้ แต่ของผมอ่ะ สามสิบสี่ตันห้าร้อยท่านผู้ชม ใส่โคตรเยอะ รถรถใหญ่ใส่น้อยรถน้อยใส่ใหญ่ใส่หลาย นี่จะเป็นรถโรยนะครับ อันนี้ก็สายก็เข้านั้นนะครับ ปูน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 เข้าทางนั้นเห็นไหม ปูนเข้า เข้าในถังตกด้านหน้าก่อน ตกปูนตกด้านหน้าปุ๊บลมก็จะออกตูดลมออกตูดแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีล้นเออมีล้นอยู่นะครับ แบบเต็มอิงติ้งอ่ะแบบเต็มอิงติ้งมันกับปูนมันเกิดสีไหลลงนี่เลย แบบเต็มอ่ะ อันนี้คือท่อระบายอากาศนะครับ ถ้าเป่าใส่รถแบบนี้ไม่ต้องใช้ลมแรงนะครับ มาดูพี่เขาใช้ลมเท่าไหร่นะครับ ปล่อยลมเท่าไหร่ ใน เนี่ยครับรถแรง โอ้แทบจะไม่ได้ปล่อยไม่ปล่อยลมเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ ปั๊มปั๊มแค่ลมไม่ได้ปล่อยตัวนี้เลย อันนี้ตัวเปิดลมเออตัวตัวเปิดปูนนะครับท่านผู้ชม ตัวเปิดปูนอันนี้ตัวเปิดลมส่งลม ตัวนี้จะใช้ก็ต่อเมื่อส่งปูนขึ้นถังสูงๆนะครับ ไม่ได้ไม่ได้เปิดลมเลย โอ้ ปูนปูนปูนเหลือเยอะอยู่ครับนี่ถ้าเกียร์อยู่สูงๆนี่ถือว่าปูนอยู่เหลือเยอะ แต่ว่าแป๊บเดียว เป่าแป๊บเดียวนะครับนี่ รถแรงนะครับคันนี้ สามเก้าศูนย์ โอ้ บ่ค่อยสั้นบ่ค่อยสั้นรถบ่ค่อยสั้นปานใด นี่อันนี้จะเป็นสามเก้าศูนย์นะครับ นี่ไอเราก็คันต่อไปก็น่าจะค่ำพอดีนะครับท่านผู้ชม ค่ำพอดี ถ้าเป่าแบบนี้ไม่ต้องใช้ลมเลยปั๊มปั๊มแค่ลมเฉยๆแล้วก็ ปล่อยปูนเลยนะครับ ปูนไม่ค่อยติดนะ ถ้าเป็นแบบนี้พี่เขาว่าปูนไม่ค่อยติด ถ้าเป็นส่งขึ้นถังไซโลสูงๆเห็นไหมเออต้องต้องใช้ลมช่วยนะครับ เป็นบางแผ่นนะครับบางแผ่นก็ใช้ลมน้อยก็ทำให้ปูนติดนะครับ อ่าถ้าเราต้องดูด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่า ต้องใช้ลมเท่ากันนะครับบางที่ต้องใช้ลมเยอะนะครับ เพราะว่าถังมันเก่าแล้วบ้างกองตันบ้างนะครับหลายหลายอย่างหลายปัจจัยนะครับ โอเคครับผมรอดูตอนผมเป่าได้เลยนะครับ อันนี้ปูนก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับท่านผู้ชม ปูนปูนใกล้เบิดแล้วบาย เราเราต้องเคาะดูนะครับเช็คเช็ค โอ้ เหลือได้อยู่กลางๆแล้วนี่
ครับครับ
เหลือแต่กลางๆนะครับกำลังจะโยก
จะลบเดี๋ยวจะลบ
เหลือได้ล้มป่ะนี่ โอ้ เสียงแบบนี้หมดแล้วนะครับเนี่ย เคาะคือยังเคาะทุเรียนนี่แหละครับ สุกแล้วสุกแล้ว พร้อมกินแล้ว
พ่อมาทุเรียน
อ่าพร้อมกินแล้วครับเนี่ย นี่ก็กำลังโยกนะครับ สเต็ปโยก ถ้าถ้าเป็นรถน้ำมันก็จะแบบ โยกเดินหน้าถอยหลังนะให้น้ำมันมันเมดนะ ให้โยกให้ปูนเบิด แล้วแต่สเต็ปใครสเต็ปมันนะครับ เกียงตับแล้วครับนี่ รอเกตก ถ้าเกตกนี่ก็โอ้เกียงตับแล้ว ปูนลิ้นแล้ว
ใช่แล้ว
สุดท้ายแล้วมานี่ ดิ้นแบบนี้สุดท้ายแล้วมานี่ โอ้ยางอะไรไอ้ไปใช้ครับเนี่ย
ให้เบอร์ ให้ก็เจ้า
โอ
เจ้ายืมไปก็ได้
้
ยัดซ้ำมันละ
บริษัทคู่สกุลขนส่งยืมมาครับ อ๋อของเขาคอนกรีตเด้ โอ้นี่นี่ฝุ่นมันจะมาแบบนี้นะต้องดูลมด้วยท่านผู้ชม เวลาเป่าเราจะได้ไม่ สูดเอา ปูนเข้าในปอดนะครับ นี่ผมก็กลับรถไว้เลย กลับรถไว้รอเลย แล้วก็สำคัญนะครับ รถปูนนี่อย่าลืมเอาล้อลงนะครับ เจอหลายๆคันที่ว่าเข้า เข้า เข้า เข้าแบบ ลืมเอาล้อลงประมาณนี้ท่านผู้ชม เติมปูนใส่ปูนอะไรเสร็จ ลืมเอาล้อลงนี่โอ้หลาย โดนจับนะท่านผู้ชม ไม่เอาล้อลงนี่โดนจับคือแบกน้ำหนักเลยนะ ก็ ดูดูนะครับ นี่หมดแล้ว เสียงแบบนี้คือหมดแล้วนะครับ หมดแล้วเห็นไหมควันกรุ๊บเลย หมดแล้วนี่หมดแล้วนี่ เดี๋ยวดินรอรถไถนี่ เกลมก็กำลังตก เกก็กำลังลด โอเคครับผมท่านผู้ชมหน้างานก็จะประมาณนี้แหละครับ ตอนนี้ก็ถึงคิวเราแล้วนะครับถึงคิวเรา จะมาเป่านะครับ อันดับแรก พี่เขาก็กำลังโรยใช่ไหม กำลังจะโรยถังที่ใส่ของคันนั้นนะครับ ผมก็จะมา อันดับแรกของผมนะจะมาต่อสายลมก่อนนะครับต่อสายลมแล้วก็ปั๊มลมก่อน เพราะว่าผมมันปั๊มลมช้านะ กลัวลมจะได้ที่มันช้านะครับ ปึ๊บ สูบปั๊บ ต้องล็อกความนี้ ต้องล็อกด้วยนะ ขยับเล็กน้อย ขยับเล็กน้อย อืม ได้แล้ว ได้ปั๊บเราก็มากด พี ที โอ ก่อนนะครับ กดกด พี ที โอ เพื่อที่จะปั๊มลม ให้ลมมัน ได้ที่เวลาเขามาเป่ามันจะได้ รถกับซันแห้งนี่ จะเวลาเป่าผมจะเอาแค่นี้พอเก้าร้อยพอเพราะว่า มันไม่ได้ใช้ลมเยอะ เป่า เติมลม เข้าในถังนะครับ นี่มันลมก็กำลังจะเร่งขึ้นเรื่อยๆนะครับให้มันอยู่ตำแหน่ง ถ้าถ้าเป่าแบบนี้ให้มันอยู่หนึ่งพันก็ปล่อยปูนได้นะ เลขหนึ่งนี่ถ้าไปเป่าใส่ถังสูงๆมันก็แล้วแต่คนนะท่านผู้ชม บางคนก็ถึงตรงเลขยี่สิบเนี่ยก็ ปล่อยปูนแล้วนะครับบางคนก็ถึงเลขสองบ้างนะครับ ไม่มีใครถูกไม่มีใครผิด จุดมุ่งหมายคือเป่าหมดเหมือนกันนะครับ เราก็จะมาต่อสายรอ รอรถมานะครับ ก็จะประมาณนี้แหละอืมท่านผู้ชม ง่ายๆออกแดดแค่สิบนาทีนะท่านผู้ชม ออกแดดแค่สิบนาทีโอเคเดี๋ยวผมจะต่อสายไว้รอเป่าเลยนะครับผม เกิดเกิดปัญหาเล็กน้อยครับ ปูนไม่ไหลครับ พี่เขากำลังกระกระตุกนะครับเขาเรียกว่าเขาเขาเอิ่นว่ากระตุกแม่นบ่ไอ้คล้ายๆกระตุกแม่นบ่
แม่นครับแม่น
โอ้มอเตอร์คือแห้งบ่ถึงหรอไปเอาไง
แม่นครับ มันบ่มีแห้งสุดหรอ
อืม ช่วงไล่ไล่ล้มนี่ จะบ่จำเป็นนี่บ่บ่อยากให้ไล่เรื่องนี้เลยเดี๋ยวเอาปล่อยล้มวางนี่
ไล่ทิมได้ไงไล่
ไล่โอ้ นี่เอารถนี่ลากนะครับนี่ รถบดลากไปเลยนะครับ กระตุกให้มันหมุนนะครับ แกนข้างในไม่หมุน โอ้หมุนแล้ว ได้เลยว่าไอ้มานี่
เอามันมันมวนกัน
ท่านในมอนบ่นี่
บ่บ่ เดี๋ยวมันมันมวนกันครับ
โอ้หอดคิ้วข่อยที่มินแต่แนวแท้เนาะนี่ ถึงฝนกับที่มามานี่อ๋อหอดคิ้วข่อยดิ
มันนั่นก็สร้างดิ
เออมือมือนั้นก็สร้างเออสร้างมาตรวจ มื้อนี้ก็ทั้งฝนทั้งนี่มาเหนียว แจ็คพอตอยู่ข่อยสองเที่ยวแล้วเที่ยวหน้าให้มันเร็วๆกว่านี้นะครับ เที่ยวหน้า <laughs> สองเที่ยวแล้ว
สองเดียวเดียว มีแต่แนว
อืมให้ว่าให้ว่ามาเช้าก็ก็ก็ติดจาง มาสวยหัน หันห้าง นี่นี่นะครับท่านผู้ชม มอนไหมครับนี่ กำลัง หรือหรือพอแล้ว
สองดอกครับ
โอ้ พี่พี่พี่เขาก็เคยดูช่องผมด้วยนะครับนี่ ก็ขอบคุณพี่เขามากนะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี ปีด โอ้ อันนี้รถรถดำมาเทเพิ่มบ่ครับนี่ลูกลังบ่ครับผมเนี่ย
แม่นครับ
ลูกลังแถวนี้งามอยู่เด้ แถวโพชัย แถวในในผุ่นเนาะผมมาเอาแต่โดนๆแถวในผุ่นเป็นเม็ดงามดี
บางบางเป็นลูกรังเป็น
ดินเหนียวบ่
เป็นดินเหนียวเหลือง
บ่ นี่ก็กระตุกไปเรื่อยนะครับท่านผู้ชม ใกล้จะได้แล้วล่ะ พี่เขาก็นอนหน้ารถคันนี้เลยนะครับ กินนอนกินกินทั้งรางแต่ว่านอนทั้งรถ
แม่นครับ
สบายครับนะครับ นอนมันเป็นส่วนตัวเลยนะมันท่านผู้ชมถ้านอนบนรถ มันเหมือนห้องเป็นห้องเราส่วนตัวเลยนะท่านผู้ชม คันนี้ก็จะเป็นฟูโซ ฟูโซนี่ ปูนเข่าวงนี้ ล้มออกดาก ลมออกตูดนะฮะ เรียบร้อยฮะ อืมต้องลองลองเป่าเบิ่งเนาะครับอันนี้ ลองโรยดู อืม สตาร์ทเครื่องแล้วครับอันนี้ โอ้วานจะโดดจากของวูบคันนี้กับวูบเพื่อนนี่บึ้ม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 อยู่นะ อ๋อ นี่เขาจะลองปล่อยดูนะครับ ปล่อยปี๊ด โอ้หมุนแล้วหมุนแล้ว โอ้ปกติบ่หมุนเลย ปกติบ่หมุนเล่นมาโอ้ หมุนแล้วหมุนแล้วได้การแล้ว แม่น้องข่อยละบัดนี้ อันฝนมาตกก่อน แม่น้องข่อยได้มันมันฝนตกก่อน
ร้อย ร้อยแล้ว
โรยแป๊บเดียวนะครับโรยแป๊บเดียว พี่พี่ไอไอแอร์เย็นมาครับทั้งรถตักรถบด
แอร์เย็นอยู่เนาะ
โอ้แอร์เย็นเพียงพอ ดังทุกอย่างยกเว้นยกเว้นเครื่องเสียงมานี่ ดังทุกอย่าง
เปิดเอารับน้ำ
อืมรถบดนะฮะ รับแรงกระแทกด้วยนะครับเนี่ย ตึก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 โอ้ลูกยาง กันกระแทกมานี่ หินลูกรังก็สวยๆนะท่านผู้ชม ถึงว่าบ่มีก่อนหลายเนี่ยแม่รังบ่หลาย ลูกรัง เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม ที่เขาก็จะไปเป่านะครับ ปัญหาแล้วครับท่านผู้ชม รถ กัดเสียนะครับก็เลยได้ น่าจะได้ตกค้างแต่ว่าไม่ได้ตกหรอกที่เขาจะ เอาปูนให้เราเป่า ใส่ให้มันหมดนะครับ พอพี่แกโรยมาแล้วนะครับจะหมดแล้วเหลือเหลือบ่หลายหน่อยเนาะ
แม่นครับ
เหลือบ่หลาย
สูสีสูสี
สูสี สูสีออกแดง
สูสีหัวแดง
อืม มันทุ่มได้ข่อยเนี่ยบ่บ่ห่างก็สวย <laughs> โอ้อะไรครับเนี่ยสองเถี่ยวนี่สองเถี่ยวนี่นี่
ต้องเดี๋ยวแล้ว
<laughs>
เพิ่นสั่งมา รอบแรกมาก็สั่งสั่งมาตรวจ
จัง อืมจะ
มารอบนี้ก็ รถห้าง
เนี่ยจะ ดูภายในนะท่านผู้ชม หัวหัวข้างนอกไม่แคบนะแต่ว่าข้างในเขาทำเบาะให้นะครับแต่นอนได้หน่อยเนาะสบาย
ได้ได้ได้ครับ
นอนสี่คนก็ได้นะครับ
นอนสี่คนสบายครับ
<laughs> อืม แต่ผูกเปกับนอนแสบได้ไอ้แต่มันนี่มีลูกยางวะ
งาน
ผูกเปนี่ได้การเลย
ยงขนของนอนลุกเลยกลับไปบ้านครับ
โอ้เบาอยู่เบาอยู่แสดงว่าเป่าหมดนะครับท่านผู้ชมมันเหลืออยู่ในถังประมาณ สิบกว่าตันเนาะ
มันไรแล้วครับ
แม่นอยู่ผมว่าเหลือสิบกว่าตันนี่แหละ
ป้าเพิ่งกับ โอ้ป่อไรดิมึงอ่ะ
อืม บ่บ่ร้อยแต่ผีไปบ่อย
เกือบ
อืม
ลงลงเนินไปเลยนิดนึงอ่ะ
โอ้
ได้อยู่ดอกสามร้อยเมตรเดียวว่างั้น